เพื่อนๆคะดอกสวยๆของต้นจำปาทองค่ะเพื่อนๆคะเห็นเป้าดอกอย่างโตนะคะลำต้นอย่างสวยเป็นจำปาทองอินโด นะคะเป็นไม้ทาบกิ่งเห็นไหมนี่ก็คือส่วนของทาบกิ่งทำไมมันถึงได้ชื่อว่าจำปาทองอินโด มันมีประวัติบอกว่า ไม้จำปาทองนะเพื่อน เป็นจำปาทองที่เรานิยมปลูกกันนี่แหละ แล้วปลูกมาเป็นจำนวนหลายร้อยหลายพันต้น ผู้ที่เขาปลูกจำปา ทองโดยการเพาะเมล็ด เขาก็เลยสังเกตว่าไม้จำปาตัวนี้นอกจากจะออกดอกใหญ่ ยังแคละค่ะเพื่อน เป็นไม้แคละจำปาทองแคละ ไม่โตเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันจำปาทองกลายพันธุ์นี่หว่า อ้อ เลยทดลองเอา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 มาเพาะเม็ดทดลองเอาตัวเนี้ยมาเพาะเม็ด ปรากฏว่าเพาะมาแล้วคุณสมบัติไม่เป็นเหมือนต้นแม่ เขาได้ตั้งชื่อมันว่าจำปาทองอินโดหรือจำปาทองแคละค่ะเพื่อนต้นมันจะไม่สูงเท่าจำปาทองทั่วไปนะ ดอกมันก็จะโตกว่าแถมยังให้กลิ่นหอมที่ตลบอบอวนฟอร์มของต้นที่อยู่ในกระถางนี้นะคะเพื่อน เห็นไหมความสูงประมาณเจ็ดสิบเซนใครสนใจอยากจะได้จำปาทองแคระจำปาทองอินโดจำปาทองดอกใหญ่จำปาทองหอมระเบิดระเบ้อ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้ากับพันจำปาทองแคระจำปาทองอินโดที่กลายพันธุ์มาจากจำปาทองธรรมดาขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ